ช่วง Happy Share แบ่งปันความสุขโดย น้ำปลาร้าปรุงสุกตราแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข
สนับสนุนโดย น้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัช ปันสุข
พบกับลิชาพาแซบค่ะ วันนี้นะคะอย่างชื่อที่บอกเลยค่ะว่าลิชาพาแซบจะมาพบกับเมนูอาหารสุดแซบค่ะ เมนูที่ทุกคนนะคะฮิตกินกันมากๆเลยนั่นคือยำขนมจีนค่ะสำหรับคนที่อยากรักษารูปร่างแต่ขาดรสชาติแซ่บๆไม่ได้นะคะ วันนี้เราเลยต้องทำยำขนมจีนค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่ายำขนมจีนนะคะ วัตถุดิบต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือน้ำปลาร้าค่ะ แต่น้ำปลาร้าหลายๆ คนคงคิดว่าเอ๊ะมันจะสะอาดไหมท้องเสียหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะ แน่นอนเลยว่าวัตถุดิบหลักของเมนูนี้ลิชาต้องคัดสรรมาแน่นอนค่ะ นี่วันนี้เราจะใช้วัตถุดิบหลักเป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ ขึ้นชื่อว่าน้ำปลาร้าปรุงสุกแปลว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ แล้วนอกจากจะทำเป็นสูตรปรุงสุกแล้วอร่อยแล้วนะคะ ยังสะอาดได้มาตรฐานด้วยค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นโรงงานการผลิตเครื่องมือหรือนวัตกรรมนะคะ ขึ้นชื่อค่ะแล้วก็ได้รับมาตรฐานทุกขวดค่ะ ที่สำคัญตอนนี้นะคะสำหรับผู้บริโภคหรือว่าร้านค้าต่างๆ มีโปรโมชั่นขวดละ สิบเก้า บาทเองค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูเมนูเด็ดๆแซ่บๆในวันนี้กับยำขนมจีนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้น้ำปลาร้าเลยค่ะ วันนี้เราจะแซ่บกันสุดฤทธิ์นะคะ ใส่เยอะหน่อยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมอยากจะกินแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรีบปรุงก่อน ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำปลาเล็กน้อยพอค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ อ่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดค่อยๆใส่แล้วก็เติมทีละนิดดีกว่านะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ คลุกเคล้าสักหน่อย อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาทูก่อน นี่ค่ะ อันนี้เราทำเผื่อน่าจะทานได้เกินสองคนนะคะ เราใส่เป็นสองชิ้นไปเลยแล้วกัน นี่ค่ะ เป็นปลาทูนะคะ หนึ่งตัว แล้วก็ผ่าเลาะก้างออกให้เรียบร้อยนะคะ การทำยำขนมจีนนะคะ ก่อนที่เราจะคนเราใส่ปลาลงไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องกดจนเละนะคะ เพราะว่าเราคนเบาๆแบบนี้ปลาจะ แตกออกแล้วก็คลายชิ้นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ขนมจีนค่ะ ขนมจีนหยิบมาอย่างนี้เลยนะคะ เอาละค่ะที่เหลือเราก็จะใส่นะคะ เนื้อสัตว์ตามชอบเลยนะคะสำหรับใครเคยกินเนี่ยทั่วไปเขาจะใส่แค่ปลาทูอย่างเดียวหรืออาจจะเป็นกุ้งกับหมูสับนะคะ วันนี้เรามีหมูยอด้วยใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เราทำกินเองนะคะ ใส่ตามใจชอบค่ะ ค่ะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ หลายคนที่ไม่เคยทานปลาร้าหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่ชอบปลาร้านะคะลิช่าแนะนำเลยค่ะแบรนด์นี้เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่กลิ่นของปลาร้าละมุนมากๆเหมาะกับทำอาหารได้ทุกประเภทนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารอีสานหรือว่าอาหารที่ต้องใส่ปลาร้าเท่านั้นนะคะ อาหารไทยเมนูภาคกลางปกติเราสามารถใช้น้ำปลาร้าใช้แทนซอสปรุงรสได้นะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ผักค่ะ หัวหอมเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเขามีความแฉะความนิ่มอยู่แล้ว ถ้าเราใส่ไปคลุกเคล้าก่อนนะคะ มันจะทำให้เละค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีผักโรยทุกชนิดที่เราเลือกไว้ค่ะ พอเราใส่ผักที่ค่อนข้างแฉะและนิ่มไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคลุกเยอะเลยค่ะ เอาแค่พอคลุกเคล้าให้ทั่วก็พอนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะใส่จานแล้วก็ชิมกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลิชาต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทานนะคะ มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นผู้ชิมผู้ทานนะคะ สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ สิบเก้า บาทนะคะ แต่มีแคมเปญดีๆมาฝากสำหรับผู้ประกอบการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายทั้งส้มตำยำขนมจีนหรือว่าอาหารอีสานทุกชนิดเลยนะคะ ที่ต้องการจะใช้น้ำปลาร้าปรุงสุกแบบนี้นะคะ เรามีแคมเปญและกิจกรรมดีๆค่ะ เพื่อมีรางวัลนะคะให้กับร้านค้าต่างๆ หรือผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ได้มีเงินสนับสนุนกิจการกันต่อไป ซึ่งกิจกรรมนี้สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจของน้ำปลาร้าปรุงสุกตราแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข ขึ้นให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญห้ามพลาดนะคะว่าครั้งหน้าริชาจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสิ่งดีๆอะไรนั้นนะคะ ติดตามชมกันทุกสัปดาห์นะคะ ทุกวันพุธเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางททบห้า อย่าลืมกดหมายเลขห้านะคะ กับรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ